อันนี้ก็เป็นชิวแต่งนะครับของ AGV นะครับที่มีในร้านนะครับผมเดี๋ยวผมจะหยิบให้ดูทีละสีนะครับ อันนี้จะเป็นสีม่วงนะครับ สีม่วงนะครับ เวลาขับกลางคืนหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เหมือนแว่นกันแดดนะครับ ประมาณนี้นะครับไหม ประมาณนี้นะครับ สีม่วงกับสีชมพูเนี่ยมันคล้ายๆกันนะ เห็นไหมคล้ายๆกันนะ ครับผม อันนี้เวลาเราหยิบมาอย่างนี้อาจจะมองเห็นใสๆนะครับ เวลาใส่กับหมวกนะครับ เวลาใส่กับหมวกกันน็อกเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูนะ มันจะทึบเลยนะครับ แต่เวลาเรามองอย่างนี้เหมือนจะใสนะครับเห็นไหมนี่ครับ อันนี้เป็นสีม่วง อันนี้เป็นสีชมพูนะ ผมเรียกแบบนี้นะครับผมนะ แล้วก็อันนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับผม สีน้ำเงินเข้มนะครับผม อยู่ในนี้อาจจะใสนะแต่เวลาใส่กับหมวกเนี่ยมันทึบนะครับผมนะ สีน้ำเงินเข้มนะครับผม อันนี้จะเป็นสี ผมเรียกว่า คล้ายๆกันทั้งสองอันนะคล้ายๆกัน มันจะออก อันนี้จะเป็นออกสีแดงๆนะ ผมได้เรียกว่าแดงใสนะครับ สีแดงใสนะครับ มันจะขับสามารถขับกลางคืนได้ มันเป็นแบบใสๆเนี่ย ครับ เนี่ยอันนี้ข้างในนะ ส่วนข้างนอกเป็นอย่างนี้นะครับ ข้างนอกเป็นอย่างนี้เห็นไหม ครับเป็นแบบนี้นะครับ เห็นหน้าเราบ้างไม่เห็นบ้างอะไรประมาณนี้ อันนี้จริงๆแล้วต้นทุนมันสูง แต่ว่าผมไม่ขายแพงนะครับ ขายราคาเดียวกันหมดเลยนะครับ อันนี้จะออกเป็นสีฟ้า ฟ้าใสสองอันนี้สามารถขับกลางคืนได้นะสองอัน ออกสีฟ้า ฟ้าน้ำเงินกับ สีทองแดงนะครับผมมีสองแบบที่สามารถขับกลางคืนได้แจ่มๆเลยนะครับ ส่วนอื่นๆก็สามารถขับได้เหมือนกันแต่ว่าไม่แจ่มนะครับ ก็ถือว่าในระดับหนึ่งนะครับผม อันนี้เป็นสีทองนะครับผมเนี่ยอันนี้เป็นสีทองนะ มองอย่างนี้อาจจะไม่ทึบนะครับแต่เวลาใช้งานเข้ากับหมวกเรามันจะทึบนะเนี่ย เป็นแบบนี้นะ เป็นแบบนี้เลยนะครับผมนะนี่แบบนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นสีเงินนะ สีเงินนะครับผมนะ สีเงินนะครับผมนี่กลางคืนก็ประมาณนี้ นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผมนะ สีเงินนะครับ ทั้งหมดเหลือสี smoke นะครับ สี smoke ของหมดกำลังมาอยู่ สี smoke เป็นคือเหมือนสีดำนั่นแหละสี smoke นะครับ ตอนนี้เหลือแค่ชิวแค่นี้นะครับผมนะ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ